เราจะวิ่งไปเมืองโบราณคูบัวครับพอดีมาเจอ ร้านค้าข้างทาง
ของไทยมาม่าผัด
ดู ผัดไทย5 บาท
อันนี้มีสองอย่างค่ะ มีผัดไทยเส้นเล็กกับมาม่าผัดขี้เมา
แต่ไอ้ที่กากบาท
ผัดไทยไม่ใส่พริกค่ะ
ทุกอย่าง5 บาท อันนี้ขายมานานยังครับเนี่ย
ขายมา
หรือว่าช่วงเขตโควิดนี่
3 ปี ก่อนโควิดค่ะ
ก่อนโควิดนิดนึง
อันนี้เป็นมาม่าผัด
เอาไปลองดิ
อันนี้ใส่พริกอันนี้ใส่ไม่พริก
อ๋อแบบไม่พลิกเลยก็ได้
พริกไหมเหรอ
ไปฝากเจ้าเอิญกับเจ้าอัด
จะพอกินไหม
อ๋อเด็ก
อ๋อเดียวเหรอ
ๆนะ
อ๋อเดี๋ยวแบ่งกันเหรอ
สองห่อไงเด็กๆอ่ะ
เอาไหมคะ
ผัดไทยตายายเหรอ อันนี้ขายทุกวันไหมครับเนี่ย
คะ
ขายทุกวันไหม
ขายทุกวันค่ะ
ตายายนั่งจีบกันอยู่เนี่ย
ขายทุกวัน <laughs>
พอตายายนั่งจีบกันอยู่ คือกระลอก กระลอกข้าวสี่ไว้
0894090328 พิกัดตรง สะพานนั้นเนี่ยทาง หน้าบ้านปัญญาธร เอานี่มาด้วยเหรอ ผัดไทย ผัดไทยอะไรวะ <laughs> กะเพรา
ไม้ผัดกะเพรา
เพราทำไปเถอะ
กะเพราขาย
ฮะ อุ้ยเงาะเงาะ
ฮะ
ผัดกะเพรา 10 บาทแล้วก็มีเงาะอะไรคะ
ลูกใหญ่จัง
เช้าจะทำเยอะผัดกะเพราอ่ะนี่มันเหลือน้อยแล้วก็ใส่ถาดเก็บโต๊ะไป
เอาลองกะเพราไก่เหรอ
เอาไหมผัดเครื่องในไก่และนี่ผัดฟักทองไข่ดาวก็5
อ่า
บาท เอาไหมคะ ช้าทำมาเยอะ หลายอย่างลองดูนะ
ลอง ค่ะ
กี่ห่อคะ
ลอง ห่อเดียวค่ะ
เอาได้10 บาท
หนูกินแล้วแหละแต่ก็
เครื่องในไก่ ข้าวมันร้อนอยู่
จะมาดูผัดไทยห่อละ5 บาท ประมาณ
ก็ เรากินเท่าไหร่35 40ใช่ปะก็แบ่ง
ประมาณ3 ห่อนะถ้าประมาณ3 ห่อก็น่าจะอิ่ม
อืม <laughs> ก็15 บาท
ก็ยังถือว่าถูกนะ
ก็คือเหมาะสำหรับคนที่อยากกินอะไรหลายๆอย่าง
อ่าฮะกินหลายรสชาติ
มีทั้งมาม่าผัดขี้เมา
อือฮะ
อันนี้
กินหลายรสชาติ
อันนี้ผัดไทยใส่พริก
อือฮึ
เดี๋ยวเราจะมาเปิดมาม่าผัดขี้เมา ขี้เมา ระวังเมานะ
อันนี้ผัดขี้เมา
อื เหมือนมาม่าผัดเลยอ่ะ
ก็ผัดมาม่าแล้วใส่กระเพราก็5 บาทนะ
ของ
ก็ถือว่าในยุคนี้ โอเคอ่ะมี5 บาทก็สามารถซื้อกินได้เพราะ
นี่ถ้า 10 บาทบอกว่าโอเคนะเพราะว่ามันน่าจะอิ่มอ่ะ
ดูห่อใหญ่อยู่
อันนี้ผัดเครื่องในอ่ะ อันนี้อิ่ม
ผัด อันนี้ถือว่าโอเคนะ
อ่ะสำหรับโอนะโออิ่มเลยอ่ะ
ถ้าคนกินน้อยแล้วถือว่าอิ่มอ่ะ กาดวิถีชุมชนคูบัว เปิดทำการเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์เท่านั้น 9:30 ถึง ทุ่มครึ่ง คลังเงินคลังทอง ดูหลงเหลง อ๋อมีน้ำขายอยู่ นี่ก็มีหลอดเทียนเหมือนกัน สวยอยู่นะ
อืม แต่จริงๆแล้วถ้าเขาเปิดในเสาร์นี้ก็ต้องมา แต่ก็ไม่ แต่ก็โควิดนะ
ไทยยวน เมืองโบราณคูบัว เป็นเมืองโบราณสมัยทวารวดีพบวัตถุโบราณมากมาย เศียรพระพุทธรูปสมัยต่างๆเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติราชบุรี และที่วัดโขลงตำบลคูบัว จากการศึกษาค้นคว้าเมืองโบราณที่คูบัวนี้ทราบว่าได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะ สมัยช่างราชวงศ์คุปตะประเทศอินเดีย
คือดูเหมือน
ตกแต่งก็ดูสวยนะ มี พูดถึงว่าถ้ามีที่ให้นั่งกินมี
มีร่ม แต่ดูเขาเก็บหมดแล้วนะ เขาคุมแบบนี้เลยนะ
ที่หาหลวงตา
ใช่ สวยอยู่
ดูดนตรี
สวนกาแฟหลงฮักคูบัว นี่เข้าไปข้างใน
มีนวดด้วยนะ
อุ่นไอดินกลิ่นคูบัว น่าจะปิดช่วงโควิดไปแล้วล่ะ ใช่ อันนี้ให้ดูบรรยากาศ ช่วงโควิด นะถ้าไม่มี ถ้า สวยอยู่เวที ตลาดต้องชม ดูวิวสวยงามของราชบุรีครับ
ยังเขียวชอุ่มอยู่เลย ยังม่
ใช
ี เขาก็ยังมีต้นไม้มี
อันนี้คือวิวบนยอดเขาแก่นจันทร์นะครับ ฝั่งนู้นเหมือนฝนกำลังจะตกนะครับ เมฆดำรูปหัวใจครับ เห็นไหมครับน่าจะตกมานี่ครับ เอ๊ะเมื่อกี้ วิหารประดิษฐานพระพุทธ นิระโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศโอ้ชื่ออ่านยากมาก นี่นะครับจุดเช็คอินเขาแก่นจันทร์เป็นเขากลางเมืองราชบุรีนะครับจุดชมวิวเมืองราชบุรี เกือบจะพาโนรามาแล้ว360 องศา เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนอีกที ข้างบนน่าจะเห็นวิวทั้ง4ทิศนะ เวียนรอบฐานด้านซ้ายกัน ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากนะแต่ว่าก็ยังมี ป่ามีเขามีภูเขาอยู่เต็มไปหมดเลย
บอกว่า ถ้าจะซื้อก็ไม่เห็นต้องไปซื้อไกลเลย ไม่มีตังค์ ราชบุรีก็ได้
นี่ ยังสวยงามอยู่เลย อันนี้ต้องถอดรองเท้าข้างล่างปะ ไม่ต้อง ถอดก่อนขึ้น เข้าวิหารได้ครั้งละ6คนสวมหน้ากากอนามัยทุกคนด้วย อันนี้ เขาห้ามเคาะป่ะในระฆัง มีระฆังแต่ไม่มีไม้ตี มีกุญแจล็อกไว้ด้วยนะ
มาแล้ว
ฮ่า นี่แหละบรรยากาศดี
นี่คือการที่เราย่อ
ฝนกำลังจะมา
เหมือนกันเลย
ครึ้ม
เรือ
เหมือนที่มวกเหล็ก เหมือนที่นกยูงตีรถอะ
เออใช่
<laughs> นี่ไงไม้ แล้วก็ว่าไม่มีไม้ตีระฆัง
ตั้งแต่ตรงนู้นเลย
เออ ไหว้ข้างบนกันโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เออ จะขึ้นไหมพี่ <laughs> ปลอดภัยอยู่ใช่ไหม มีวัดอุณหภูมินะครับเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวไหว้พระแป๊บนึงครับ เนี่ยโปรยมาอยู่
เรามาถึงเขางูไหมเนี่ย
เห็นฝนโปรย นี่อุทยานเขางูนะครับ วันนี้อากาศดีนะ ดู ฟ้าครึ้มลมเย็น เหมือนฝนจะตก
ไม่ตรงไหนดีเนาะ
ฮะ ให้บนสะพานได้ไหม <laughs> ฮะ นี่ไงเต็มเลย
นู้นก็ได้ ตรงนู้นจอดตอนนู้นเราไปนั่งจอดตรงนู้นเนาะ
ทางนู้นก็ได้ ใช่
เฮ้ยปั่นจักรยานปั่นในนี่ป่ะปั่นเรือป่ะ
อยากปั่นปะล่ะ
เฮ้ย20 บาทเหรอ นี่เรือคนละ 20
คนละ 20
เนาะ
ไปเด้อ ติดต่อใครอ่ะ
ข้างบน
ฮะ ไปปั่นจักรยานน้ำ
อ๋อมัน
ปั่นได้กี่ชั่วโมงเนี่ย
คนไม่ค่อยมีก็ปั่นไปก่อน ต้องพูดแบบนี้
ทนว่ามันจะทนฝนตก
ไม่รู้จะเร่งลูกค้าไปทำไม
ฝนจะ
แต่ว่าถ้ามันปล่อยๆมันไม่หนักเรือเรามีหลังคาก็ไม่เป็นไรหรอก แต่เกิดวันเสาร์ลูกค้ามาจอดพักก็ได้แล้วเดี๋ยวฝนหยุดพักก็พักกันเฉย เชิญค่ะ
ใช่ปะ
โอ้ข้ามไปนู่นใช่ปะ
ใช่
โอ้ยอะไรเกี่ยว
หืม ไม่เกี่ยว
อะไรเกี่ยว
<laughs> เออใจเย็น เออโอ้ยยวบ
แล้วก็มันมีใต้สะพานเนี่ยค่ะเป็นสะพานเนี่ย มันบังฝนได้แต่ปลาตัวใหญ่เท่า
อ่า
อ๋อ
ขาเลยพี่
อ๋อ
อ๋อ
เห็นเชือกสีแดงไหม พี่ปั่นอ้อมเชือกไปนะเราล่องกลางแล้วไปใต้สะพานเนี่ยค่ะ
รอดเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
จ้ะหน้าขวาหลังซ้ายพี่ดันหน้าเลี้ยวขวาดึงลงมาเลี้ยวซ้าย
อ๋อหน้า
ไปเลยไปก่อนนะฝนอัด
หน้าขวาหลังซ้าย
ฝนเข้าไม่ถึงเลยพี่ใต้สะพาน
โอเคครับ
เอาหลบฝนพอดี เดี๋ยว
หน้าขวา ดูหน้าขวาหลังซ้าย อ่า
เข้านั่งรถนั่งเรือพอดีเลยเดี๋ยวไปหลบฝนก่อน หลบฝนตรงไหนอะ
ฮะ
พ่อตรงไหน
ใต้สะพาน
เฮ้ยพี่ได้ต้องกลับอย่างนี้บอกว่าฝนมันสาดหน้าหนูอ่ะ
<laughs>
ฝนไม่สาดหน้าหนูอ่ะ เปียกแน่
ฝนตกพอดีเลย
ไม่เอาหันอย่างนี้ไปหลบตรงนู้นไหม
นี่เขาบอกตรงนี้ใต้สะพาน
กว่าจะถึง
ดูครับดูครับ แจ็คพอตพอดีเลย ขึ้นเรือพอดีเลย ฝนลงเม็ด ไม่เม็ดละตกเลยแหละ
เร่งเครื่องแล้ว
<laughs> เพื่ออะไร <laughs> เพื่ออะไร
โอ้ยนี่มันชนเปียกแน่ๆเลยลงสะพานถึงสะพานตอนไหนเนี่ย เอากลับตรงนี้
สนุกสนานกันเลยทีเดียว ดู
กล้องพี่อะเปียกเปล่า
ฮะ
ของพี่ยังไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่นะ
จะเบรกทำไมเนาะ
เอาไปเหรอ
เออไปเลย
โอ้ยเปียกหมดแล้ว สะพานตรงไหนเอ่ย
ขึ้นเรือได้กี่นาทีวะเนี่ย ประมาณ5 นาทีไม่ถึงเลย
เฮ้ยมันจะถอยหลังแล้วเดินหน้าหน่อย ถึงต้องเต้แล้ว
เมื่อไงโอ้ยอยากเห็นน้ำตกไม่ใช่เหรอ โอ้ไปเห็นแล้วนู่น ผมจะอยากไหม
โอ้ย
มันแหลกไง
อุตส่าห์จะนั่งเรือนานจะได้มีพอเหมาะพอเจาะซะหน่อย
มอมเป็นลูกแมวเลย
และแล้วก็เป็นจริง
น้ำท่วมครับพี่น้อง <laughs> ชั่วโมงกว่า ฝนตกชั่วโมงกว่า
ทำกับฉันได้
น้ำท่วมจ้า ฮะรถเราอยู่นี่เดินวนไปไหน
ก็ออกทางเดิมอะทางนี้ไม่มีทางออก
ใช่ไหม ปีน barrier ข้ามไปเลย <laughs> ไปยังหงกลับมายังหมาเลยครับบอก
มันติดอยู่บนเรือลงไม่ได้
หลบใต้สะพานดู หนุกหนานะครับไปแล้วครับเขางูประสบการณ์ นี่เทสรสชาติ
5 บาทก็คือ ถ้าเทียบกับราคา ก็สมเหตุสมผล รสชาติ